วันนี้ครับผมจะมารีวิว HUAWEI nova Y เจ็ดสาม ครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่แบตอึดยังไม่พอมาพร้อมกับความแข็งแกร่งสุดถึกนะครับ ฟีเจอร์ครบๆในราคาสุดคุ้ม จะมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกัน รบกวนทุกคนนะครับ เลื่อนลงไปกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเรานิดนึงนะครับ เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go ก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงเรื่องของการดีไซน์กันก่อนนะครับผมการดีไซน์ของตัวน้องนะครับผมเรียกได้ว่าสวยมากคือผมวางเครื่องไว้อย่างเงี้ยน้องเขาไม่ได้มีรอยหรือว่ากล้องผมไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นสีสันของเขานะครับผมคือเวลาเราพลิกไปพลิกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าไอ้เส้นลวดลายตรงนี้นะครับผมจะมีการเล่นกับแสงกับเงาบอกเลยว่าโคตรจะเท่นะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมเข้ามาพร้อมกันสองสีนะครับผมจะมีสีฟ้านะครับที่ผมถืออยู่ในมือนะครับผมแล้วก็จะมีสีดำนะครับมีสองสีให้เลือกนั่นเองนะครับสเปคนะครับน้องจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับความละเอียดเนี่ยเป็น เอช ดี plus ภายในหน้าจอเป็น แอล ซี ดี ปกติครับผมแล้วก็ค่า refresh rate เนี่ยให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะส่วนในด้านของการทำงานจะมาพร้อมกับ อี เอ็ม ไอ เวอร์ชันสิบสอง นะครับชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ นะครับผมเป็นสถาปัตยกรรม สิบสี่ นาโนเมตรนะครับผมรองรับเครือข่าย สี่จี หรือว่า แอล ที อี ปกตินะครับผมส่วนเรื่องของ แรมน้องเขาให้ แรมมาถึง แปด กิกนะครับ Storage เนี่ยให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิกแบบจุกๆเลยกล้องหลังนะครับผมให้มา สอง ตัวนะครับแต่ว่ากล้องจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เนาะส่วนอีกเลนส์นึงเนี่ยจะเป็นเลนส์เสริมนะครับผมส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลแบตเตอรี่โคตรโหดครับ หกพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว สี่สิบ วัตต์นั่นเองนะครับผมถ้าดูจากสเปคโดยรวมเนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่อยากจะได้มือถือในราคาคุ้มๆนะครับสเปคคุ้มๆแล้วก็เหมาะกับทุกสายทุกไลฟ์สไตล์และที่สำคัญแบตอึดๆแล้วก็ทนๆหน่อยนั่นเองนะครับแต่ว่าผมจะมาเจาะลึกไปทีละจุดว่าน้องเนี่ยเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับเริ่มแรกที่เรื่องของแบตเตอรี่เลยนะครับเขาชูโรงจุดนี้มามากๆนะครับแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยให้ความจุมา หกพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบ วัตต์ด้วยนะครับผมทาง HUAWEI เขาเคลมมาว่าชาร์จนะครับสัปดาห์นึงเนี่ยชาร์จแค่ สอง ครั้งพอนะครับผมนอกนั้นก็ใช้งานครบทั้งสัปดาห์สามารถดูวิดีโอภายในเครื่องไม่ใช่สตรีมมิ่งนะวิดีโอที่เราถ่ายมานะครับได้สูงสุดเนี่ยหนึ่งวันกับอีก หก ชั่วโมง หรือประมาณ ยี่สิบสี่จุดหก ชั่วโมงนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอออนไลน์หรือว่าพวกสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยพวก YouTube หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยน้องเขาจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง วันกับ สี่ ชั่วโมงนะครับภายใน หนึ่ง รอบแบตบอกเลยว่าโคตรโหดแล้วก็ถ้าเกิดว่าฟังเพลงนะครับพวก Spotify YouTube Music สามารถอยู่ได้สูงสุดถึง สอง วันกับอีก สิบสี่ ชั่วโมงทุกคน หรือถ้าเกิดว่าเป็นการโทรนะครับโทรเฉพาะมือถือนะที่ไม่ใช่โทรไลน์หรือว่าโทร Facebook อะไรต่างๆนะครับอยู่ได้สูงสุด สอง วันกับอีก สี่ ชั่วโมงหรือประมาณ ห้าสิบห้าจุดหก ชั่วโมง สิ่งหนึ่งที่ผมพีคมากนะครับเขาเนี่ยได้มีการ test นะครับว่าถ้าเกิดว่าใช้ จี พี เอส หรือว่าระบบนำทางของเขาเนี่ยจะสามารถใช้ได้ไปจนถึง แปดจุดเจ็ด ชั่วโมงนะครับผมคือเอาจริงๆผมว่าแอปต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับการนำทางเนี่ยจะค่อนข้างกินพลังงานพอสมควรเลยเพราะว่ามันจะต้องเปิดใช้งานดาวเทียมด้วยใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ แปดจุดเจ็ด ชั่วโมงก็เกือบๆเก้าชั่วโมงนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับแต่จากที่ผมไป test มาอันนี้ส่วนตัวที่ผมไป test มาจริงๆนะผมเนี่ยใช้งานพวกสื่อโซเชียลต่างๆนะครับผมถ่ายพงถ่ายภาพอะไรบ้างนะครับผมหรือว่าเช็คอีเมลต่างๆนะครับผมเท่าที่ไปใช้มา สาม ชั่วโมงนิดๆอ่ะมันยังไม่ถึง สี่ ชั่วโมงดีนะครับผมแบตเตอรี่มันจะลดไปประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมไม่อยากบอกตัวเลขชัวร์ๆเพราะว่าถ้าบอกตัวเลขชัวร์ๆไปถ้าเกิดว่าทุกคนซื้อไปแล้วรู้สึกว่าตอนที่เราทำเนี่ยทำไมมันไม่ได้เปอร์เซ็นต์ขนาดนี้อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่ามันจะอยู่ลดไปประมาณนี้นะครับ เก้าถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกอย่างนึงที่ผมไป test มาก็คือการใช้งานเล่นเกมนะครับสามชั่วโมงแบตเตอรี่เนี่ยจะลดไปอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าน้องเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาสำหรับการใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่าไม่ได้ถูกใช้ขึ้นมาเพื่อแบบว่าเล่นเกมยาวๆนานๆนะครับผมอันนี้เราก็ต้องแจ้งไว้ก่อนถ้าเกิดว่าเล่นโซเชียลนะครับผมใช้งานทั่วๆไปหรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันอันนี้เอาอยู่แน่นอนถ้าเกิดว่าแบบเล่นเกมอย่างเดียวเลยนะครับผมน้องก็อาจจะเหมือนกับแบตเตอรี่ทั่วๆไปนั่นเองนะครับผมว่าอาจจะไม่ได้ทนนานมากขนาดนั้นนะครับผมส่วนตัวแนะนำให้ใช้งานทั่วๆไปมากกว่านะครับส่วนการชาร์จนะครับผมเขาเคลมมาว่าถ้าชาร์จสิบนาทีเนี่ยจะสามารถดูหนังได้ถึงห้าชั่วโมงเลยจากที่ผมไป test มานะครับชาร์จไปสิบนาทีนะครับผมแบตเตอรี่นะครับจะขึ้นมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยน่าจะดูหนังได้ประมาณห้าชั่วโมงอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงแต่ว่าหนังที่เขาว่าเนี่ยอาจจะเป็นหนังที่เป็นวิดีโอที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมไม่ใช่แพลตฟอร์มออนไลน์หรือว่าสตรีมมิ่งนั่นเองถ้าเกิดว่าเป็นสตรีมมิ่งเนี่ยก็อาจจะดูไม่ถึงห้าชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะอีกเรื่องนึงนะครับผมที่เขาชูโรงมาก็คือในเรื่องของความอึดถึกทนนะครับรองรับความต้านทานนะครับการตกรอบด้านสามร้อยหกสิบองศาเลยมาตรฐาน เอส จี เอส ระดับห้าดาวเลยแล้วก็การป้องกันน้ำกันฝุ่นนะครับน้องรองรับ ไอ พี หกสิบสี่ นะครับผมรองรับได้นะครับผมแล้วก็ผิวเนี่ยทนจากการหล่นได้สูงสุด หนึ่งจุดแปด เมตรก็เกือบเกือบสองเมตรนะครับผมขึ้นมือถือในราคานี้เนี่ยหลังๆเราจะเห็นมาแล้วว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะอึดแล้วก็ถึกแล้วก็ทนมากๆนะครับผมก็ไม่เกิดปัญหาแต่อย่างใดไม่มีรอยขีดข่วนใช้งานก็ตามปกติเลยนะครับค่อนข้างถือว่าแข็งแรงตัวเครื่องของเขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยเนาะมีความแข็งแรงสูงนะครับผมแล้วก็นำไฟฟ้าด้วยนะครับผมช่วยความต้านทานนะครับการเสียรูปเสียทรงได้นะครับใครที่แบบว่ากลัวมือถืององ่ายครับบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช่เล่นๆเนี่ยอันนี้คือผมแบบดันสุดแรงแล้วนะเนี่ยเห็นไหม ไม่งอเลยเพราะว่า ตัวเครื่องของเขานะครับใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีแล้วก็ทนแรงกดทับได้สูงสุดเนี่ยหกสิบห้ากิโลกรัมกันเลยทีเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้องกันน้ำนะครับ ไอ พี หกสิบสี่ อันนี้คือไม่แนะนำให้เอาไปจุ่มน้ำนะแต่ว่าน้องเนี่ยป้องกันในระดับหนึ่งนะครับผมกันฝนบ้านเราได้เผลอๆทำหล่นใส่ซิงค์ล้างมืออะไรแบบนี้ผมว่าน้องเนี่ยจะช่วย save เราในจุดนี้นะครับแต่สิ่งที่เจ๋งที่สุดคือผมชอบ Wedge Touch นะครับผมก็คือน้องสามารถใช้งานหน้าจอได้แม้หน้าจอเปียกนะครับผมไม่ได้ touch แบบแค่นี้นะสามารถทางดูสามารถแบบพิมพ์ได้เลยนะครับผมในขณะที่หน้าจอเปียกอันนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับพี่ๆไรเดอร์ที่อยากจะเอาไปวิ่งงานแล้วก็มันฝนตกแล้วเผื่อดีแบบเราอยาก search อะไรอย่างเงี้ยมันสามารถใช้งานได้นะครับผมตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีแล้วก็จุดเด่นมากๆเลยนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่แตกต่างจากชาวบ้านของเขานะครับเพราะตัวนี้เนี่ยฝั่งซ้ายมือเขาจะมีปุ่มพิเศษตรงนี้ไม่ใช่ปุ่มเปิดปิดหรือว่าปุ่ม power นะครับปุ่ม power จริงๆเนี่ยอยู่ฝั่งนี้เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้วยแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยน้องจะเป็นปุ่มที่ชื่อว่าปุ่ม X button นะครับผมถามว่าปุ่มนี้ใช้อะไรได้นะครับอย่างแรกเลยสามารถเรียกใช้งานคีย์ลัดต่างๆนะครับสมมติผมกดไปหนึ่งทีนี่เห็นไหมมันจะมีการเข้าถึงด่วนนะครับผมสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเก้าแอปเลยนะครับผมซึ่งถ้าเก้าแอปนี้เนี่ยทุกคนไม่พอใจอยากจะเปลี่ยนแอปนะครับสามารถตั้งค่าได้ custom ได้นะครับทุกคนอยากจะใช้แอปไหนนะครับสามารถเพิ่มแอปเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมนอกจากนี้มันยังมีคีย์ลัดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดค้างหรือว่ากดสองครั้งผมตั้งไว้เนี่ยกดค้างจะเป็นไฟฉายนะครับอ่ะลองดูผมจะกดให้ดูเปิดไฟฉายนะครับกดค้างนะครับผมจะปิดผมก็กดอีกหนึ่งรอบประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าผมกดสองครั้งทุกคนมันก็จะเข้ากล้องวิดีโอนะครับนี่กดสองครั้งเห็นไหมเข้ากล้องวิดีโอนะครับสมมติผมจะปิดผมปิดแล้วผมกดสองครั้งใหม่ นี่เป็นคีย์ลัดนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมรู้สึกชอบมันก็คือน้องเนี่ยสามารถใช้งานนะครับ smart remote ได้ก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเป็นรีโมทได้นะครับผมออฟฟิศเราเนี่ยใช้บ่อยมากเพราะว่าหารีโมทแอร์ไม่เจอนะครับผมซึ่งน้องเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยนะครับในเรื่องของการปิดแอร์ต่างๆเนาะก็ทุกวันนี้มันเป็น smart home แล้วนะครับดังนั้นสมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยก็จะสามารถรองรับพวกฟีเจอร์ smart remote อะไรต่างๆได้นะครับตัวนี้ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับโอเคต่อที่เรื่องของหน้าจอกันดีกว่านะครับผมหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยจอเป็นยังไงบ้างนะครับจากที่ใช้งานมานะจอเนี่ยมีขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วมีขนาดกลางๆนะครับกำลังพอดีเลยนะครับผมความสว่างสูงสุดเนี่ย หนึ่งพัน nits นะเอาจริงๆสู้แดดเมืองไทยสบายแน่นอนรองรับ Eye Comfort Display ก็คือถนอมสายตานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากๆนะครับผมคือน้องเขาในค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองแต่ว่าข้อสังเกตก็มีเหมือนกันด้วยความที่ความละเอียดของน้องเขาเนี่ยเป็น เอช ดี plus นะแต่เขาก็ชดเชยนะครับในเรื่องของสีสันผมว่าสีสันเขาเนี่ยเทพพอตัวเลยนะครับผมการดูสีสันต่างๆถึงแม้ว่าจะเป็นจอ แอล ซี ดี แต่ว่าเกรดต่างๆเนี่ยโคตรจะดีเลยนะครับผมคือสีเขาค่อนข้างที่จะชัดมากนะครับผมแล้วก็มีหลายโทนสีนะครับผมดังนั้นใครที่มองว่าเฮ้ยเราอยากจะได้แบบสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งที่สีสันโดนๆนะครับเครื่องนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับผมส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เด่นจากเมื่อกี้ก็คือรองรับการ wedge touch นะครับหรือว่าใช้งานได้แม้หน้าจอเปียกนะครับ feeling การ touch เนี่ยไม่ได้รู้สึกแบบว่ามันหน่วงหรือว่าอะไรเลยนะครับใช้งานได้แบบลื่นๆด้วยความที่มันเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับผมสามารถดู YouTube ได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับผมแล้วก็ Netflix เนี่ยได้ระดับ แอล ทรี หรือว่า สี่ร้อยแปดสิบ พี นั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้ถึง แอล วัน เนาะอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับลำโพงเนี่ยตัวนี้โหดมากนะครับให้ลำโพงมาสามตัวนะครับผมระดับเสียงเนี่ยสามารถดังสุดได้ถึง แปดสิบเจ็ด เดซิเบลกันเลยทีเดียวนะครับผมคุณภาพเสียงประมาณไหนไปลองฟังกันดูครับ
난 우연히 마주친 척 할래 못 본 척 지나갈래 So fine gotta gotta get to know ya 나와 나와 걸어가죠 지금 돌คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลางยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
ไม่กลัวกันเหรอ คือข้างหน้าทางจะขาดแล้วนะ งั้นเหยียบให้มิดรัดเข็มขัดให้แน่นมากๆ แล้วไปคุยกับลากมะม่วง
ส่วนใหญ่นะครับเสียงของเขาจะกลมๆเป็นลูกซะมากกว่านะครับมันจะ bass balance ได้ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะกลมกลืนไปได้ด้วยกันนะครับฟังเพลงกำลังเพราะเลยนะครับส่วนตัวถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของกล้องนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าน้องเนี่ยให้กล้องหลังมาสองตัวก็จริงแต่ว่ากล้องที่เป็นกล้องหลักนะครับผมจะมีตัวเดียวก็คือห้าสิบล้านพิกเซลอีกเลนส์นึงเนี่ยจะเป็นเลนส์เสริมนะครับความละเอียดห้าสิบล้านพิกเซลเนี่ยผมว่าเอาจริงก็ถือว่าละเอียดพอตัวแต่ว่าก็ต้องถ่ายแล้วค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับรอเครื่องเขาเนี่ยประมวลผลนิดนึงนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นโหมดปกติเนี่ยผมว่า skin tone ค่อนข้างสวยนะด้วยความที่เป็นHUAWEIเนาะหลายๆคนน่าจะเคยใช้นะครับผมว่า skin tone ใช้ได้เลยนะครับผมมีความแบบว่าชมพูนิดๆเหลืองหน่อยๆนะครับโหมด portrait ก็มีนะครับผมโดยโหมด portrait เนี่ยของเขาสามารถปรับได้สองแบบเลยก็คือ สามารถปรับในด้านของค่า F ต่างๆ อันนี้ชัวร์อยู่แล้วนะครับ ปรับให้เบลอมากเบลอน้อยปรับได้ แล้วก็อีกอย่างที่ปรับได้ก็คือโหมด Beauty นะครับผมคือต่อให้มันเป็น Portrait แต่ก็สามารถถ่าย Beauty ได้ด้วยนะครับผมจากที่ไปถ่ายมานะครับปรากฏว่าโหมด Portrait ของเขาเนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะคือแบบถ่ายได้สวยเลยนะครับแต่ว่าอาจจะตัดขอบได้ไม่เนียนบ้างนะครับบางมุมก็อาจจะแบบหลุดๆนิดหน่อย แต่ก็ถ้าเทียบใน rate ราคานี้ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับส่วนถ่ายกลางคืนนะครับเป็นไงบ้างผมไปลองถ่ายมานะครับผมถ่ายกลางคืนเนี่ยใช้เวลาถ่ายประมาณ สี่ วินาทีนะครับผมซึ่งไปถ่ายมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาจะมีการ boost นะครับผม boost แสงท้องฟ้าซะมากกว่า ถ้าเกิดว่าถ่ายคนเนี่ยคนก็อาจจะไม่ได้ boost มากขนาดนั้นนะครับผมอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะส่วนกล้องหน้าผมว่ากลางๆแล้วกันนะครับเพราะว่ากล้องเซลฟี่ของเขาอาจจะไม่ได้เน้นมากขนาดนั้นนะส่วนงานวิดีโอสามารถถ่ายกล้องหลังนะครับได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ก็ถือว่ากลางๆในเรื่องของงานวิดีโอนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือในเรื่องของแอป Gallery หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย HUAWEI มันไม่มี Google Mobile Service ใช่ครับแต่น้องมีแอป Gallery ที่หลายแอปที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับมีในแอป Gallery แล้ว และสามารถดาวน์โหลดได้แบบชิลๆแล้วไม่ต้องไปผ่านอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนแต่ก่อนนะครับผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างครบๆเลยนะอ่ะสมมติถามว่าในแอปเนี่ยมีอะไรบ้างคือมีทุกแอปที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแอปธนาคารต่างๆ ซึ่งผมไปทดลองมานะครับสามารถใช้งานได้ทุกแอปหมดเลยนะครับผมธนาคารที่อยู่ในบ้านเรานะครับใช้หมดได้เลยนะหรือว่าจะเป็นแอปเกมต่างๆ หรือว่าแอปพลิเคชันที่จำเป็นจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันพวกแต่งรูปต่างๆ อันนี้ชื่ออยู่แล้ว หรือจะเป็นแอปแบบหา Booking อะไรต่างๆ หรือว่าหาที่พักผมว่าไม่มีปัญหาเลยใช้แอปในชีวิตประจำวันได้อย่างดีนะครับผมแต่ว่าก็จะมีบางแอปนะครับผมก็ต้องแจ้งนิดนึงว่าเขาอาจจะต้องแบบโหลดผ่าน เอ พี เค นะครับผมแต่ว่า เอ พี เค ตอนนี้มันไม่ต้องไปเข้าเว็บโหลดให้ยุ่งยากแล้วนะครับมันสามารถโหลดผ่านแอป Gallery ได้จบเลยนะครับผมซึ่งเอาจริงก็ถือว่าสะดวกนะแล้วก็จากที่ผมไปใช้งานมานะครับผมก็จะมีแอปใหม่ๆนะครับที่เราอัปเดตมาใน Google นะครับผมมันก็สามารถโหลดได้เรื่อยๆเพราะว่าเขาจะอัปเดตเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับพวกเกมใหม่ๆหรือว่าแอปพลิเคชันใหม่ๆน้องเขาก็สามารถโหลดได้เช่นเดียวกันนะครับผมผมยังเข้าดู YouTube ได้อย่างปกติเลยนะครับผมมันไม่ได้รู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยมันไม่มี Google อยู่นะครับมันสามารถดู YouTube ได้นะครับผมนอกจากนั้นมันยังสามารถใช้ Google Map ได้อย่างแบบปกติสุขเลยคือพี่ๆไรเดอร์หาซื้อไปหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมคือ Map มันไม่ได้เพี้ยนนะครับผมมันสามารถใช้งานได้แบบตามปกติเลยนะสมมติผมจะไป Central พระรามเก้านะครับผม Central World ก็ได้อ่ะ Central พระรามเก้าเนี่ยใกล้ๆนะครับผมอ่ะสมมติผมจะไปผมก็กดเส้นทางปกตินะครับผมอ่ะสมมติผมเลือกไปงั้นงั้นอ่ะรถยนต์ก็ได้ ฟ้าบพึบ ก็จะสามารถขึ้นได้แบบปกติเลยนะครับ Google Map ต่างๆนะหรือว่าพวก Google Drive นะครับผมสามารถใช้งานได้ Google Chrome ต่างๆ ผมเข้าให้ดูเลย Google Chrome นะครับผม search ปกติผม search HUAWEI นะครับ HUAWEI อ่ะ ฟ้าบ นี่ก็ขึ้นใช้งานปกติได้นะครับ ดังนั้นใครที่กังวลว่าซื้อไปแล้วจะโหลดแอป Google ไม่ได้บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลครับ สามารถใช้แอป Google ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็โหลดผ่านแอป Gallery เท่านั้นเองนะครับผมไม่ยากเลยนะ ส่วนการเล่นเกมนะครับผมหลายๆคนก็น่าอยากจะทราบว่าน้องเป็นไงบ้าง ถ้าเป็นคิรินนะครับ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ เทียบกับชิปเซตในท้องตลาดทุกวันนี้เป็นยังไง ด้วยความที่คิรินเนี่ยมันเป็นสถาปัตยกรรมแบบเก่าเนาะมันไม่ได้แบบตัวใหม่เนาะมันเป็น สิบสี่ นาโนเมตรอยู่เลยนะครับถามว่าแรงเทียบกับตัวไหนเนี่ยถ้าถ้าพูดตามความจริงน้องก็จะอยู่ราวๆประมาณ Helio จี เก้าสิบ นะครับซึ่งผมมองว่าก็อาจจะประสิทธิภาพไม่ได้แรงมากขนาดนั้น แต่ว่าใช้งานทั่วๆไปเนี่ยได้นะครับแล้วก็เล่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยปรับได้นะครับสูงนะแล้วก็ frame rate เนี่ยปรับเป็น หกสิบ เฟรม เล่นอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบเก้า frame rate ซึ่งเอาจริงๆผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งาน อาร์ โอ วี นะส่วนถ้าเกิดว่าเป็น พับ จี น้องเปิด gyroscope ไม่ได้นะครับผมสามารถเปิดกราฟิกเป็นลื่นไหลแล้วก็ เอฟ พี เอส เนี่ยได้ สามสิบ เอฟ พี เอส ก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะเพราะน้องเขาอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการเล่นเกมมากขนาดนั้นนะครับผมส่วนเรื่องของราคามาถึงท้ายคลิปนะครับเราก็ต้องขอแจ้งราคากันก่อนนะ
โดยน้องจะมีความจุเดียวเลย ก็คือ RAM แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ ราคาเปิดมาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง ซึ่งราคานี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ และก็อยากจะได้นะครับ HUAWEI nova วาย เจ็ดสาม รุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับมือถือแบตอึดๆถึกๆรุ่นนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเจ้าตัว HUAWEI nova วาย เจ็ดสาม รุ่นนี้ชอบตรงไหนคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับผมและถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับผมสนใจนะครับอยากจะหาซื้อเจ้าตัว HUAWEI nova วาย สามเจ็ด ตัวนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับผมผ่านมาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมฝากไปติดตามแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าแอปแดงนะครับผมต่อต่อหรือว่าอจนะครับฝากไปกดติดตามชื่อเหมือนกันหมดเลยครับ ZZT I ZIXZESTER Search เข้าไปเจอพวกเราแน่นอนสำหรับวันนี้ครับผม Dream ZZT แล้วก็ HUAWEI nova วาย เจ็ดสาม ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนลาก่อน